ห้อยเป็นอุ้งกลมๆอย่างอี้ก็คือ นิ้วของมันนะมันจะมีรอยเล็บนะครับ อันนี้เป็นขี้ของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม แคล้วคลาดคงกระพันนะครับผม เมื่อฤดูแล้งสิ้นสุดลง ฤดูฝนก็เข้ามาแทนที่ การเพาะปลูกของชาวบ้านก็เริ่มมีผลผลิต ทำให้ชาวบ้านนั้นได้ชื่นใจ เพราะว่าในปีที่ผ่านมานี้ หน้าแล้งค่อนข้างที่จะรุนแรง โดยไม่สามารถจะคาดหวังได้ว่าเราจะสามารถเพาะปลูกได้หรือไม่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมานะครับผม อ่า เรานั่งทำงานกันอยู่ที่สำนักนะครับ แบบว่าโอ้โห หามรุ่งหามค่ำนะครับ ก็ ร่างกายมันก็อ่อนล้านะครับ แต่ว่าผมพยายามจะ อ่า ให้เวลากับตัวเองนะครับ อย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์เนี่ย จะต้องเข้ามาในป่าลึกประมาณสักสองครั้งถึงสามครั้งนะครับผม แต่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ถ่ายลงในคลิปให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าธุระบางอย่างมันค่อนข้างที่จะ อ่า ใช้พละกำลังแล้วก็ใช้พ้นฮ้องว่าความระมัดระวังในการเดินป่าลึกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามัวแต่ถ่าย อ่า วิดีโอนี่มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ แถมอย่างก็คือผมมาคนเดียวนะครับ บางครั้งถ้าเข้าไปในป่าลึก อ่า ถ้าไปคนเดียวปุ๊บเนี่ย ความระมัดระวัง ความระแวดระวังมันต้องเยอะกว่าปกตินะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่านครับ ว่านชนิดหนึ่ง ซึ่ง อ่า เรียกว่าเป็นต้นไม้ก็ได้เนาะ อันเนี้ยมันจะใช้เป็นส่วนผสมในน้ำมันที่เอาไปหุงเพื่อเป็นน้ำมันซักนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าวันนี้เราจะไปเอาว่านอะไรอย่างกัน ไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ มีคนทำสัญลักษณ์นะครับ เป็นลูกศรเนาะ ขีดไว้ตรงพื้นลำห้วยนะครับ ซึ่งน้ำมันแห้งไปนะครับคุณผู้ชม หมายความว่าขีดเล่นหรือว่าขีดจริงนะครับ อันเนี้ย แต่คิดว่าน่าจะประมาณเมื่อวานนี้นะครับรอย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแห้งแล้วเนาะ น่าจะประมาณเมื่อวานครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ก้อนหินที่ถูกพลิกขึ้นมานี่บ่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้เป็นการเดินธรรมดาแล้วก็ไปเตะโดนหินนะครับคุณผู้ชม มีรอยพื้นของรองเท้านะครับ เหยียบไว้ซึ่ง เป็นน่าจะเป็นรองเท้า อ่า สำหรับเดินป่าเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของชาวบ้าน ผมนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของตะวาหรือของวันนี้นะครับ เพราะว่า อ่า รู้สึกว่ารอยมันจะใหม่เหลือเกินครับ อันนี้ดูเหมือนหินธรรมดานะครับ ดูเผินๆเนาะ แต่ความจริงแล้วมันเป็นฟอสซิลนะครับคุณผู้ชม มันจะมีการทับถมของซากปะการังแล้วก็ อ่า ทางวิทยาศาสตร์เพิ่นฮ้องว่าพะพึงทะเลนะครับ แต่ต้อง ต้องดูชัดๆนะครับ มีหอย มีฟอสซิลหอยต่างๆครับในนั้นก็ จะมีคล้ายๆหอย แล้วก็คล้ายๆหอยเพียงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นหน้าตัดนะครับเนาะ เหมือนพืชทะเลครับ เป็นปะการังทะเลต่างๆ แล้วก็ ทีนี้ เอ่อ มัน มันตัดออกมาทางด้านขวางนะครับ มันก็เลยจะเป็นกลมๆเต็มไปหมดครับ ลองไปศึกษาดูใน Google นะครับลองไปพิมพ์คำว่า ฟอสซิลพลับพลึงทะเลนะครับผม บุคคลที่เดินมานี่นะครับคุณผู้ชมมีสุนัขมาตัวเนาะ มีหมามาตัวนะครับเพราะมันมีรอยตีนหมาด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของใหม่หรือว่าของเก่านะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นของตะวาเนาะแต่ดูๆแล้วมันเหมือนกับใหม่ น่าจะเมื่อเช้านี้หรือเปล่าครับมีหอยหมาครับ นี่น่าจะเป็นร่องรอยหลักฐานบอกได้อย่างดีนะครับว่า เวลาที่น้ำป่ามานะครับน้ำมันขึ้นสูงทำให้ดินอ่อนนุ่มนะ ต้นไม้ใกล้ๆริมตลิ่งนะครับผม มันก็จะล้มโค่นลงมา แล้วก็ขวางลำห้วยไว้นะครับ บริเวณแอ่งน้ำตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าได้ติดตามชมมาโดยตลอดตลอดเนี่ยเอามาสำรวจหลายครั้งแล้วนะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาแอ่งน้ำนี่มันจะเป็นน้ำอ่าเป็นแอ่งหินนะครับซึ่งน้ำมันจะสามารถจะแห้งไปได้เพราะว่ามันจะมีด้านบนจะเป็นลำธารที่เป็นทรายนะครับน้ำจะซึมมาตลอด ในประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานะ บริเวณน้ำจุดนี้มาแห้งนะครับต่อคือเป็นหน้าแล้งเนาะ แต่ในปีนี้นะครับปรากฏว่ามันแห้งครับคุณผู้ชม นั่นมัน ก็มันทำให้เราได้คิดถึงว่าโลกเราเนี่ยมัน มีปัญหาเรื่องธรรมชาติเรื่องวิกฤตธรรมชาติวิกฤตเรื่องภัยต่างๆนี่ถึงขั้นสุดแล้วนะครับ เพราะว่าแอ่งน้ำที่บ่เคยแห้งมาเลยในตลอดระยะเวลาชั่วอายุคนเนี่ย จู่ๆมันมาแห้งในปีนี้นะครับซึ่งมันเป็นหน้าแล้งเนาะ แต่ตอนนี้หน้าฝนมันก็กลับคืนมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องสังเกตไปแห่งประมาณปีสองปีถ้า อ่ามันกลับมามีน้ำในหน้าแล้งอย่างเดิมก็ ถือว่าเรา วางใจได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในหน้าแล้งปีหน้าหรือว่าหน้าแล้งปีถัดไปมันแห้งจนเหลือน้ำแม้แต่หยดเดียวเหมือนปีนี้เนี่ย มันต้องเราฉุกคิดแล้วครับว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นกับโลกใบนี้ มนุษย์ทำอะไรอย่างกับโลกใบนี้ไว้จนถึงขั้นธรรมชาติมีความผิดปกติวิปริตผิดแปลกไปจากที่เคยเป็นมาครับ แน่นอนครับผมเมื่อเรามาถึงจุดนี้ จุดที่เป็นแอ่งน้ำซึ่งมันเป็นหมายที่เราจำได้นะครับ นั่นแสดงว่ามันใกล้ถึงจุดที่เราจะมาหาว่านชนิดหนึ่งนะครับเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นว่านป่าซึ่งใช้กับอะไรเดี๋ยวเราจะไปตามชมกันนะครับผมคุณผู้ชม แต่รู้สึกว่าตอนเนี้ย ฝนจะตกแล้วครับฟ้ามืดมาละ ต้องใจต้องทำเวลานะครับเพราะผมมาคนเดียวเนาะ บริเวณนี้ถ้าถึงหน้าน้ำป่าไหลหลากนี่น้ำแรงมากนะครับ สามารถพาท่อนซุงขนาดใหญ่นะครับ พัดพาลงมาได้สบายๆเลยครับผม อันนี้เป็นขี้ของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมซึ่ง ถ้าเราดูดีๆนะมันเป็นเมล็ดของผลไม้ป่านะครับแสดงว่า สัตว์ชนิดนี้เนี่ยไปกินนะฮะไปกินผลไม้ป่าชนิดหนึ่งแล้วทีนี้หลังจากที่ระบบย่อยมันได้ย่อยเนื้อของผลไม้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขับถ่ายเอาเมล็ดแข็งๆนะครับออกมา ซึ่งอันนี้มันน่าจะมีอย่างผิดพลาดครับน่าจะเป็นขี้ของอีเห็นนะครับคุณผู้ชม อันนี้ดูเผินๆอาจจะเป็นรอยเท้าของสุนัขแม่นก็ครับแต่คุณผู้ชมรู้ก็ว่า อันนี้บ่ใจนะครับ ห้อยเป็นอุ้งกลมๆอย่างอี้ก็คือ มีแต่แมวเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นห้อยอย่างอี้แต่ว่า รอยตีนแมวบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม ซึ่ง ถ้าเป็นเสือก็บ่น่าจะเล็กขนาดนี้ มีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออีเห็นกับอ่าเพิ่นฮ้องว่าอย่างเสือปลานะครับ ดูคุณผู้ชมดูครับ มันดูเพลินๆเหมือนจะเป็นห้อยหมานะครับแต่บัดใจนะครับคุณผู้ชม ถ้าใหญ่กว่านี้นี่ต้องระมัดระวังแล้วนะครับถ้าใหญ่กว่านี้ประมาณสักฝ่ามือคนนี่โอ้โห คงต้องรีบออกจากป่านี้นะครับแต่ว่า ดูๆแล้วอันนี้มันเล็กครับ แต่ก็ใหญ่กว่าแมวหลายเท่านะครับใหญ่กว่ารอยเท้าของแมวประมาณสัก สี่ห้าเท่าได้ครับผม น่าจะเป็นเสือปลานะครับหรือว่าอีไออีเห็นเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชม ผมจะเทียบให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะครับว่า หอยตีนตะกี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงกับรอยสุนัขนะครับ โดย คุณผู้ชมเห็นครับถ้าหอยตีนหมาเนี่ย มันจะมีลักษณะชัดเจนก็คือตรงนี้จะเป็นอุ้งมันนะครับ อุ้งฝ่าเท้าเนาะแล้วก็ มันจะมีเวลา นิ้วของมันนะมันจะมีรอยเล็บนะครับ รอยเล็บแหลมๆออกไปนะครับ นั่นก็สี่รอย ซึ่งอันเนี้ยหอยตีนหมาแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยแต่หอยที่เราเจอตะกี้เนี่ย มันจะเป็นคล้ายกันมากครับ แต่หอยตีนหมามันระหว่างซอกกีบนิ้วเนี่ยมันจะห่างกันก็ แต่ที่เราเจอตะกี้นี่ลักษณะคล้ายกันคือตัวนี้เป็นอุ้งนี่เหมือนกันแต่ว่ามันจะกลมนะครับมันจะมามาเหมือนชมพู่อย่างนี้มันจะกลมเนาะแล้วก็ นิ้วที่ยื่นออกไปทั้งสี่นะครับมันจะมามีรอยเล็บเพราะว่าสัตว์เหล่านี้ถ้าบ่ได้ต่อสู้หรือว่าล่ามันจะเก็บเล็บนะครับอ่าเพราะฉะนั้นบริเวณตรงนิ้วมันเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะครับ กลมๆแล้วมันมีรอยเล็บแหลมออกมาอย่างนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นรอยคล้ายๆแบบ ใบหอกอะครับมันก็ เหมือนเหมือนปีกล้วยอะครับเหมือน เหมือนปีอะหัวปีอะครับ อันนี้คือหมานะครับ แต่ที่เราเจอตะกี้คือมันกลมเลย กลมแบบเหมือนเหมือนฮอยตีนแมวเลยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าแมว สี่ห้าเท่าครับ โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราเลยจุดที่เป็นแอ่งน้ำมาสักนิดนะครับผม เรามาเจอเป้าหมายของเราแล้วครับ ตัวว่านอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูนะครับผม อันนี้คือลักษณะใบของมันนะครับผม ใบมันจะใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางของใบนี่โอ้โห อันนี้ อันนี้เต้าที่เราดูนี่ประเมินนี่ประมาณสักห้าสิบเซนได้นะครับ ความใหญ่ของมัน และก้านมันจะลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นร่องๆนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันนะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมนี่แหละครับว่านที่เราตามหานะครับนั่นก็คือพญากาสักนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เลยใหญ่ๆนะครับใบใหญ่ๆมากๆเลยนะครับผม อันนี้เราถอนมาทั้งต้นนะครับ ซึ่งก็เข้ามาในป่าห่างจากหมู่บ้านประมาณสี่กิโลนะครับ แต่คนละทิศกับที่เราไป หาพระธุดงค์นะครับ อันนั้นจะเป็นทิศตะวันออกเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะห่างจากจุดที่พระธุดงค์อยู่ประมาณสักแปดกิโลได้ครับผม อ่าแล้วก็ลำห้วยเดียวกันที่เรามานี่นะครับ มันจะพอไหลลงไปปุ๊บมันจะผ่านด้านใต้ของหมู่บ้านนะครับผม และทีนี้พอผ่านจากหมู่บ้านไปปุ๊บ ประมาณอีก สี่ถึงหก กิโลนะก็จะไปถึงจุดที่พระธุดงค์ท่านอาศัยอยู่ในป่านะครับ ว่านพญากาสักเนี่ยนะครับ ในทางโบราณเพื่อจะใช้ไปทำน้ำมันว่าน แต่ต้องผ่านกรรมวิธีก่อนนะครับ เพราะว่า หัวเง่ามันเนี่ยผมเคยลองเอาขูดแล้วเอาไปล้างด้วยมือสดๆนะครับ ปรากฏว่ามันคันนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเอาไปใช้ก็มีหลายวิธีนะครับ คืออาจจะเอาไปหั่นแล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งให้ก่อน หรือเอาไปคั่วหรือว่าเอาไปทำการสตุอะไรอย่างก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อฆ่าฤทธิ์ของมันให้ก่อนฤทธิ์ในความคันนะถึงจะเอาไปทำเป็นน้ำมันว่านในการซักได้นะครับ ซึ่งผลพุทธคุณของมันเนี่ย เด่นๆเลยส่วนมากจะในทางโบราณผู้ใหญ่ใจตังแคล้วคลาดคงกระพันนะครับผม ซึ่งจะใช้ซักในผิวหนังเนาะ คิดว่าน่าจะเด่นไปทางคงกระพันมากกว่านะครับ เป็นความเชื่อทางโบราณนะครับ แต่เราก็รักษาไว้นะครับ ซึ่งส่วนที่เราจะใช้จริงๆก็คือเง่ามันซึ่งอยู่ในดินนะครับ แต่ว่าต้นนี้ที่ผมไปเอาเนี่ย มันออกตามซอกหินครับ เพราะฉะนั้นเวลาดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หัวเง่ามันก็เลยหลุดติดในดินไปได้มาแค่นิดเดียวนะครับ นี่มาดู นี่นะครับ อันนี้คือหัวเง่ามันนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าความจริงมันมีเง่าใหญ่กว่านี้อีกครับ แต่ว่ามันขาดอยู่ในดินแล้วเนาะ เพราะว่ามันอยู่ตามซอกหินก็เลยได้มาแค่นี้ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ เราจะตัดเอาแค่ประมาณตรงนี้นะครับผม เพื่อใช้งาน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำการผ่านกรรมวิธีต่างๆ แล้วถึงจะเอาไปทำเป็นน้ำมันสักยันต์ได้ครับผม อย่างที่บอกนะครับ กรรมวิธีในการใช้ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันคันนะครับผม ถ้าไม่เป็นจริงๆ แล้วเอาไปซักให้เปิ้ลเนี่ย เดี๋ยวเปิ้ลจะคันผิวหนังได้นะครับคุณผู้ชม อ่า แล้วก็สรุปคลิปวันนี้ก็คือเขาเข้าป่ามาคนเดียวเลยโดดๆ หลังจากที่โอ้โห กำงานมาขนาดนักนะครับผมนั่งทำงานแบบไม่ได้ลุกไปไหนเลยเนี่ย มาหลายๆวันมาน่าจะประมาณเลยกว่าครึ่งเดือนนะครับ แต่ก็หาวิธีปลีกเข้าป่าในบางครั้งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนั่นแหละครับ ก็วันนี้ก็เลยเข้ามาคนเดียวเพื่อปลดปล่อยเพื่อมารับมาเสพบรรยากาศในป่านะครับ ที่สำคัญก็คือระหว่างทางที่เราเดินผ่านมาตะกี้นะครับ เราไปเจอ รอยเท้าหนึ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่รอยตีนหมาแน่นอนครับ อย่างไรผมก็ยืนยันได้ เพราะว่า รอยตีนหมาอย่างที่บอกครับ มันจะเป็นกีบแหลมๆออกไป แล้วก็มันจะมีรอยเล็บเนาะ แต่ว่าที่เราเจอตะกี้มันจะเป็นอุ้งขยุ่มเหมือนแมวนะครับ แต่ว่ามันใหญ่กว่าแมวประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่ามันเป็นประเภทแมวแน่นอน ประเภทเสือแน่นอน แต่มันจะเป็นเสือชนิดไหน อาจจะเป็นเสือป่านะครับ ที่บ่ใหญ่เกินไปเนาะ หรือว่าเป็นประเภทอีเห็นก็จัดอยู่ในประเภทแมวประเภทเสือเหมือนกันนะครับ แต่อย่างใดก็บ่ใช่หมาแน่นอนครับผม และบ่ใช่แมวบ้านด้วยครับบ่ใช่แมวป่าด้วย แต่มันจะเป็นประมาณอีเห็นหรือว่าเสือป่าอย่างเนี้ย หรือบ้านถ้าจะเป็นเสือก็คงจะเป็นลูกเสือนะครับ ถ้าเป็นลูกเสือเราจะต้องหันรอยตีนแม่มันตัวแต่เนี่ย มันมาหันนะครับ มันหันแค่รอยของอ่าเสือน้อยนะน่าจะเป็นเสือป่านี่แหละผมว่านะ ก็เจอนะครับ แต่ว่าถ้ามันใหญ่ขนาดนี้นี่ผมคงจะต้องออกป่าไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ มาแนะนำเรื่องว่านนะครับ ว่านในการใช้ทำน้ำมันซักนะครับ ก็หาวัตถุดิบเก็บไว้ บางครั้งการหุงน้ำมันเนี่ยต้องใช้เวลาการเก็บว่านนะครับ ถ้าอย่างง่ายเลยก็เป็นปีๆนะครับ แต่ว่า บางครั้งถ้าน้ำมันที่มีสูตรเฉพาะของเปิ้ลเนี่ยใช้เวลาหลายๆปีในการสะสมว่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราครับผม กดติดตามด้วย ตอนนี้ประมาณ เก้าหมื่น ซับละ เกือบเกือบ เก้าหมื่น ซับละ อยากจะให้ถึงแสนเร็วๆนะครับคุณผู้ชมแชร์ไปให้เพื่อนๆ แล้วก็บอกเพื่อนๆ กดติดตามเยอะๆครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยบ่ต้องไปคาดหวังว่าจะเจอคอนเทนต์อย่างที่มันซ้ำเดิมนะครับ เพราะชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วว่ามีซะป๊ะเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำมั่วๆไปเลยครับ เข้าป่าพ่องเยอะกินพ่อง ทำงานไปดูงานศิลปะล้านนา วิถีชนบทพ่อง การหาอาหารในป่าแล้วแต่ครับผม ก็เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อน ฝนจะตกแล้ว สวัสดีครับ